นึกว่ารำคาญผมคนเดียวนะ
เวลาวอร์มครับนักกีฬาเชิญหลังครับ
ลมมันออกนะ
ครับต่อไปนะครับเป็นการแข่งขันกีฬาเซปักตะกร้อประเภททีมเดี่ยวชายนะครับระหว่างทีม TEP พบกับทีม LA เซตที่1ครับ TEP ครับเป็นฝ่ายส่งนักกีฬาลง สองทีมพร้อมเริ่ม 0-0
ตั้ง ธง ตี
LA ได้แต้ม
ไลฟ์สดนะครับตอนนี้ไลฟ์สดนะครับ
เตียเป็นที่สองในสายถ้าสมมติเอ็มแพ้ใช่ไหมเตียจะได้เป็นที่สองในสาย
กรรมการบอกลมบังตา
ครับ
อ่านยังไปเจอใครฝั่งนู้น
เจอกายครับ
ไม่ดังสิง
ไอเพลงบอกพี่เค
พูดดิ
ผม ไงผมได้ที่สอง ไพ่ปุ๊บผมจะไปเจอไอ้ตาลผมค่อยชั่ว
ไม่ได้ยิน
เออใช่ใช่
หน่อย ไอเพลงบอกผมค่อยชั่วหน่อย
ตอนแรกผมคิดว่าผมจะเจอพี่ตาลเหมือนกันแต่พอมาควายนี้
TEP ได้
ไม่จริงๆแล้วตามหลักนะแต่ละงานเขาจะเอาที่หนึ่งตั้งไว้ก่อนเนาะเราเอาที่สองกลับ
ลง
ไปยัดแต่นี่พอไขว้ A B มันก็เลยมันเหมือนล็อก
แต่กับตอนแรกอะผมอยู่กับน้อง
ทดสอบ
สองทีมไง อันนี้มาทีหลังนะ สายผมมันมีสองทีม เพราะว่าเป็นที่หนึ่ง
ทดสอบ
อ๋อ
เช็ค
ที่หนึ่งก็มาเจอไอ้น้องทองมณีรัตน์นะครับ
ทดสอบ
อ่า
ก็พอจะได้อยู่มันยังเด็กอยู่ไง
อืมอืม
พอเจอไอ้กายมันหนักเลย
โอ้ เขามาเติมเหรอ
จริงๆน่าจะจับใหม่
ใช่
ถูกไหมพี่
ถูกอันนี้เห็นด้วยใช่ถ้ามี
เติมจับเลย
กรณีเกิดมีทีมมาเพิ่มเนี่ยต้องจับตามหลัก
คือเราไม่ว่าหรอกเพราะว่ามันก็ไม่ครบอยู่แล้วมัน11ทีมนะครับ
ใช่
ตอนที่สองมันก็สายสามครบแหละ แต่พองี้มัน
มันอยู่ที่คนจัดว่าคุณต้องแจ้งเขาก่อนว่า
ใช่ อย่างนี้ก็เหมือนผมเสียเปรียบ
2-1
ถูกไหม
ใช่ใช่
ทีมได้แต้ม
เช็ค
2 เท่า
ครับสวัสดีกันอีกรอบนะฮะก็พอดี
TEP ได้แต้ม
จังหวะที่ว่า ตอนแรกผม ว่าจะพักทานข้าว แล้วทีนี้พอเห็นจังหวะโอ้โหเป็น คู่มันอีกหนึ่งคู่ฮะก็เลยต้องรีบเปิดไลฟ์ครับ เดี๋ยวขอพักทานข้าวไว้นิดนึงฮะ
2-3
คู่นี้เป็นการพบกันระหว่างทีม TEP ในชุดสีแดงฝั่งผู้บรรยายเนี่ยนะครับ
TEP ได้แต้ม
ตำแหน่งหน้าขวาทำก็เป็นเจ้ากล้วยท่วมโลกฮะแสนไกลดาวเรืองตำแหน่งซ้ายชงก็เป็นโยเกิร์ตหรือว่าโยธินบั้งไฟครับโยธินตันศรีนะฮะผู้หมวดโยธินครับ ตำแหน่งแบ็กก็ไข่นุ้ยครับ
4-2
กิตนพงษ์นนทโคตรพบกับทีม BTU BTU ก็คือม.กรุงเทพธนนะฮะ เอาละครับ
LA ได้แต้ม
ท่วมเหมือนกันนะครับท่วมเหมือนกัน
ฝั่งนู้นถ้าแพ้คือตกเนาะ
3-4
ใช่ครับ
โอเค แพ้ตกแล้วเจ๊จะได้เข้ากับนี่ใช่ไหม
ถ้าชนะก็จับฉลาก
ก็เป็นแมตช์ชี้ชะตาของสายนี้สำหรับทีม BTU ในชุดสีฟ้าฝั่งตรงข้ามผู้บรรยายนะฮะ
TEP ได้แต้ม
เพราะว่าแมตช์แรก BTU นั้น พ่ายให้ทีมปู่ปานมา สายนี้จะมี3 ทีมนะครับก็จะมี
ตีหนัก
ทีม TEP ในชุดสีแดงแล้วก็ BTU แล้วก็อีกทีมหนึ่งคือปู่ปานแมตช์แรกนั้น BTU พลาดท่า
5-3
ให้ปู่ปานแมตช์นี้คือ BTU แพ้ไม่ได้นะครับถ้าแพ้ จะตกโดยอัตโนมัติทันทีแล้วก็กลายเป็นว่า
โอ้ยเสิร์ฟดีว่ะ
TEP กับปู่ปานก็จะได้เข้ารอบ 8นะครับ
LA ได้แต้ม
ก็ต้องดูผลจากแมตช์นี้นะฮะ
ตีประคองนะครับอย่างนี้เรียกประคองนะครับประคองเข้าเส้นนะครับ
ยังไงก็เดือดครับเพราะว่า BTU ก็อยู่ไม่ได้แล้วฮะต้องดิ้นสุดๆครับ สวัสดีครับเจพร
เด็กรุ่นใหม่
ดูอยู่หรอครับ
ดาบเอื้อส่งเข้าประกวด
รอเชียร์ลูกบอลเหรอจ๊ะ
จากสุวรรณภูมิ
4-5
เจอกับดีกรีทีมชาติกฤษณพงษ์นนทโคตรไข่นุ้ยตัวเสิร์ฟ
ยังทันนะยังทันนะถ้าจะขี่รถมา เพราะว่าตอนนี้ยัง
สังกัดสโมสรตำรวจทีมชาติไทย
กำลังจะเข้า 8 กำลังจะเข้า8แล้วครับ
โยธินตันศรี
TEP ได้แต้ม
ก็ถามว่าโอ้โหมาดีมากครับมาหลายทีม
โยธินบั้งไฟตำแหน่งตัวชงนะครับเสียงดังๆนะครับ
แล้วจะว่าไปทีม
แสนไกลดาวเรือง
ถ้าเปรียบเทียบกับที่สุโขทัย โอ้โหที่นี่
กล้วยท่วมโลกตำแหน่งตัวทำสังกัดสโมสรทหารบกทีมชาติไทย
ค่อนข้าง มาดีหลายทีมนะฮะ ค่อนข้างมาดีหลายทีมครับ ซุ่มมากันโอ้โหแบบตกอกตกใจเลยฮะ
6-4
เดี๋ยวก่อน
ซุ่มเจอซ่อนนะครับงานนี้
ขอโทษครับ
หยุดครับ
ซุ่มเจอซ่อนนะ
ไอเด็กสองคนน่ะเก่งมากเธอออกไปข้างนอก
ตอนแรกๆนักกีฬาก็บอกว่าเจอแดดแล้วหน้ามืดเจอทีมซุ่มนี่โอ้โหหน้ามืดหนักเลยครับ
เก่ง ในอยู่ข้างนอกเขามาอยู่ข้างในอยู่ข้างนอกก็ดีแล้วลูกเดี๋ยวอยู่พ่อไปโดนแล้วลูก
ส่งได้
ก็มาดูฮะว่า
โอ้ย
LA ได้แต้ม
BTU ครับจะดิ้
แหมลูกนี้ได้เสียวเลยครับเตะไม่เต็มเท้านะครับเตะไม่เต็มตีน
นรอดไหมครับโอ้โห ชอบโอเพ่นเหรอจ๊ะ
เป็นแล้วก็มา
ก็ มาได้นะพี่พรมาทันนะผมจะบอกให้ว่ามาทันนะ พี่พรปิดร้านมานี่ ถ้าสมมุติว่าปิดร้านเหรอครับผมเมื่อเช้าผมมา
5-6
ไม่ถึง2 ชั่วโมงอะ ไม่ถึง2 ชั่วโมงครับ สวัสดีครับคุณสราวุธ พุทธวงศ์นะครับตากชัดเจนขอบคุณครับ
โอ้ยเตะหนี
LA ได้แต้ม
บล็อก
ตอนแรกผมโอ้โหว่าจะทานข้าวสักพักหนึ่งได้ไม่กี่คำครับพอเห็นคู่นี้ลงมาต้องรีบเปิดไลฟ์เลยฮะ เพราะว่ามันเป็นแมตช์ชี้ชะตาของ BTU ในชุดสีฟ้าครับ
อะไร อะไรห้องอะไร ชาติไทยชุดปัจจุบันนะครับ
6 เท่า
แต้มอยู่ที่6เท่า
ทีมชาติไทย ไม่รู้ชาติไหน
เอาละครับเปิดเข่า ลูกนี้
เด็กมันสด
ติดบล็อก
ยังติดบล็อกอยู่กล้วยท่วมโลก
แขนก็จับ
โอ้โห
โอ้ยดูฮะ
TEP ได้แต้ม
มันโมโหจากไหนมาไม่รู้
ทีม BTU ตอนนี้ตำแหน่งหน้าขวาทำหมายเลข1 สีฟ้านั่นนะครับก็จะเป็นโจ
เส้น3 เม็ดเลยครับลูกนี้ โอเล่ ตบ แดนหน้า
บังโก้นะครับ ส่วนตำแหน่งซ้ายชงก็เป็นเจ้าซีบีด
มอเตอร์ไซค์ระวังระวัง
ตำแหน่งแบ็กก็เป็นเจ้าจา BTU คือ
ก็ชุมแสง
แพ้ไม่ได้นะฮะดิ้นเฮือกสุดท้ายแล้วครับสำหรับทีม BTU หรือว่าม
แดดแล้วก็มาขนาดนั่งตากแดดไลฟ์สดผม
6 7
กรุงเทพธน
ไลฟ์สดให้ดูนะครับ
สูสีครับ ชนะเข้ารอบครับแพ้ตกครับ
แดดอุ่น
โอ้ยหนีลูกนี้
ทีได้แต้ม
สองทีนี้สายเดียวผมนะครับ
นักสืบจี้หน้าขวาครับสืบจี้ตัวทำนะครับแต่ไม่เข้าล็อก
เก็บไปแล้ว
ก็มีพลิก วิกฤตเป็นโอกาสได้ครับ
สวัสดีครับ
8 6
พี่ช้างเกาหลีชัดมาก
เสือตรงนี้เป็นไง
เกาหลีหรือว่าลอลิงหายอย่านะอย่านะ
ท่วมโลกไปแล้ว
ลอลิงอย่าหายนะพี่ช้าง
ทีมได้แต้ม
เตะมุมเลย
ก็
แน่นอนเลย
ในช่วงนี้นะครับตะกร้อรอบลึกๆตรงนี้ก็จะ
อย่างนี้ถือว่านอนแน่
เริ่มขับเคี่ยวกันแล้วฮะเพราะว่า
สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาดูนะครับรับชมรับฟัง
ต้องดิ้นกันสุดๆแล้วครับแต่ละทีม
ตอนนี้ ร้อนแดดมากนะครับตอนนี้
6 9
6-9 ครับ
แต้มตอนนี้ BTU ตามอยู่6-9 ครับ
เด็กมันสดครับเด็กมันสด
เจ้าจ่า BTU เสิร์ฟช่องขวาไข่นุ้ยเปิดชงให้กล้วยท่วมโลกแตะหยอดงัดขึ้นมาเจ้าสีบีดลากเล่น
เป็นไงกล้วยท่วมโลก เตะเอง
โอ้
เองเอาละครับโอ้โห
ยถ้าบล็อกลงให้ลูกนี้จะยกโป้ให้อ่ะแหม
LA ได้แต้ม
ทั้งทำ ตัวชงแน่นอนว่า นี่
นี่แหละครับตะกร้อมันจะเดือดตรงนี้แหละฮะ
เด็กสร้างนะครับนี่ ตัวเล็กตัวโตโมโหเท่ากันเบอร์2นี่แน่นอนครับตั้งเองกินเองครับตัวชง
เขาเรียกดิ้นหนีตายครับ BTU
ต้องเก่งอย่างนี้ครับ
สวัสดีครับ
ยืมขาตั้งกล้องก่อน
เล่นได้หลายรูปแบบ
สวัสดีคุณ
9 7
ลัคนาทองกระโทกนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีเช่นกันครับ
ยืมขาหน่อย
ของขวาลูกนี้เจ้าจ๋ายังเปิดได้อยู่สีบีดชงให้เจ้าบังโก้แตะหยอดเอาละครับ
เอารู้จัก
นี่แหละครับ
LA ได้แต้ม
ไหม
บอกแล้วฮะ
ลูกใบไม้หล่น
ไม่เขาไม่กลัวแล้วครับชั่วโมงนี้กลัวไม่ได้แล้วฮะ
นะครับ
จะตัดความกลัวออกให้หมดครับ
ประเทศไทยเป็นผู้ผลิตนะครับลูกใบไม้หล่นใบไม้ร่วงนะครับมาเลเซียกลัวมากที่สุดเลยลูกนี้ครับ
เพราะว่าแพ้ไม่ได้ครับ BTU นี่ชุดสีฟ้า ถึงแม้ว่าชื่อฉันจะ
สมัยก่อน
เป็นรองนะครับแต่
แหมมาเรียนได้ไง
สู้สุดๆนะฮะ
นี่ยังไม่ทราบ
8 9
สูสี
แต้มอยู่ที่8-9 ก็ จ่า BTU ตัดยอดหน้าท้ายเอาละครับโอ้โหจังหวะ
นี่
LA ได้แต้ม
นี้
ตบมือดีนักเหรอไปตัวตบเลย ให้มันรู้ซะบ้าง
รู้สึกบ้างว่าใครเป็นใคร
อินซี 43
เดี๋ยวก็รู้ ใบหูเด็กหรือเปล่า
เวลานครอ๋อสวัสดีครับ
กลัวจะมาแข่งทำไมเล่า
ปากคมอยู่ครับ
ไม่กลัวอยู่แล้ว
เห็นมาก หมดคม
สดบทเก๋าครับ
อดีตแก่นสุภาจ้าสวัสดีจ้า
9 เท่า
9 เท่า
ขอบคุณครับพี่คม ยังไงก็ฝากกดแชร์ครับพี่คมตะกร้อวันนี้มันแน่นอนฮะแต่ละคู่ครับโอ้โห ทีมชาติ
อ้าว
TEP ได้แต้ม
ซุ่มกันมาที่ชุมแสง
โอ้ย ลูก ง่ายๆบางทีอย่างเงี้ยครับลูกง่ายๆ
เจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสงนครสวรรค์นะครับ เงิน 5,000 มายังทีมชาติ
เสียโอกาสเสียเวลา แต่ก็ทำยังไงได้
เงินรางวัล5,000ทีมชาติก็มาผมก็กลายกินกล่อมแล้ว
10 นิ้วยังรู้พลาด
ทีมชาติ
นักปราชญ์ยังรู้พัง
9-10
สวัสดีครับน้องเบียร์สวัสดีครับ
แต่ก็ตีนเดียวครับ
โอ้ย หน้าซ้ายลูก
หนีมากไป
TEP ได้
นี้
หน่อยออกอีก
แต้ม
ออกไปครับ
เขามันใส่หน้าซ้ายเล็งหน้าซ้ายนะ น้องเล็งหน้าซ้าย
ไอ้เตี้ยเขาบอกว่าไอ้นั่นเคยไปเก็บตัวทีมชาติมาครั้งหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
แล้วแต่ว่ายังไงหลุด
11-9
ตอนนั้นมัน
รุ่นใครนะ
ไม่มันเหมือนจะ ไข่นุ้ยตรงนี้ รุ่นU21
อ๋อ
ผมจำไม่ได้ว่ากีฬา
TEP ได้แต้ม
เปิดค่อนข้างดี
เกมไม่ชื่อเกมอะไรแต่มันเป็น
แต่แก้สถานการณ์ไม่ทัน
U21 อ่ะ
อ๋อที่ไปเมื่อกี้บอกว่า
ตรงนี้ต้องฟิตนะครับ
เมื่อ 2ปี 2 ปีนี่แหละครับ
ที่เขาบอกให้ ฟิตก็คือต้องให้อย่างเงี้ยครับ
ที่ไม่ได้ให้ชุดใหญ่ครับให้
บางลูกนี่มันต้อง speed นะ
รุ่น 21 ปีไปแข่ง
อืม
หรือคิงคัพสักอย่างผมจำไม่ได้นะครับ
อืม
ใช่ไหมที่เป็น U21 นะครับ
อ๋อ อ๋อ
น้องมันก็เลยติดใจ
ชาวชุมแสงจะได้ดูตะกร้อระดับประเทศนะครับนี่คือทีมชาติไทยครับ
9-12
สวัสดีคุณยุ้ยบางยี่ขันด้วยนะครับ
กับเด็ก
พ่วงไปเลย
TEP ได้แต้ม
ก็เป็น
พ่อแล้วเด็ก
แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งครับ
13-9
แต้มต่อแต้ม
งัดครับ TEP ได้แต้ม
สุดดี
เขี่ยลงฝั่งเนี้ย
กฤษณพงษ์โนนตะโคและไข่นุ้ยครับตัวเสิร์ฟนิ่งดีเหลือเกิน
อีกแต้มเดียวเกม 9-14
เซตแรก ห่าง จบด้วยการเตะเสีย
TEP ได้แต้ม
เจ็ดยัง
15-9 เกม
กล่อง
เปลี่ยนข้างเป็นแดน
ครับผล
หันบก
0-0
รวมตัวกันมาเจอกับมอส กรุงเทพ
เดี๋ยว
ราชมงคล สุวรรณภูมิ
ได้แต้ม
มาตั้งแต่เช้าแล้วครับนั่งคุยกันอยู่ครับเด็กราชมงคลบอก
ครับน้องตั้ม โยธินเสียงดังกว่ากรรมการอีกครับ
เจอทีมชาติบอกกูจะกลับมอแล้วว่ะ
<laughs> เป็นเรื่องธรรมดาเรื่องธรรมดา กทมชัดเจนนะครับขอบคุณครับ
ไอ้นั่นบอกมึงยังเพิ่งกลับเดี๋ยวมากิน
สวัสดีน้องไม้ครับเต้ยน้ำส้มเกล็ดหิมะดาวอังคารชัดเจน
อะไรก่อน
1-0
ครับ ขอบคุณหลายๆเด้อโอเค พอดีเมื่อกี้นี้
โอ้โหหยอดลูกนี้ใครจะไปรับครับลูกนี้
ที่ หยุดบรรยายไปแป๊บนึงก็
เอาแก้ได้
ว่ากันตรงๆ
TEP ได้แต้ม
ซื้อไอติมครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีร้านไม่มีร้านค้านะฮะมีรถไอติมผ่านเลยต้องรีบ
โอ้โหเน็ตสะดุดแล้วนะ
สำหรับทีม BTU ในตำแหน่งแบ็คเนี่ยนะฮะก็
0-2
เจ้าจ่า BTU ครับน้องเขาเคย เก็บตัวทีมชาตินะฮะ
เสียครับ
หมายเลข4 เนี่ยแหละครับ
ออกนอกวงกลมส่ง TEP ได้แต้ม
มา
แล้วก็ได้เป็น
ดูได้นะครับถ้า
ถ้าจำไม่ผิดนะฮะรู้สึกจะได้เป็นตัว ได้เล่นตอนนั้นรุ่น
โจ้
U21 นะ
ไม่มาวันนี้มาแต่เจ๊กนะ
รุ่น U21 หมายเลข 4เนี่ยนะของ BTU ถ้าข้อมูลคลาดเคลื่อนก็ขออภัยนะฮะ
3-0
ครับแต้มตอนนี้อยู่ที่ 3-0
ไอ้นุ้ยเสิร์ฟเป็นไงลูกนี้โอ้โห
TEP
โอ้ยเสิร์ฟดีว่ะ
ไข่นุ้ยมาที่หน้าขวา เอาแล้วครับตีหัวข้ามมาครับเจ้าบังโก้สันไป ยังเปิดได้อยู่ครับ
ตั้งอย่างนี้
LA ได้แต้ม
โยธิน พยายามจะไล่ชงครับ
นะถ้าตั้งอย่างนี้เสียงพวกข้างหลังบอกไอ้ตั้งอย่างนี้ก็มันเล่น
ร้องโฮเลยนะ
<laughs>
โยธินตันศรีครับปัจจุบันก็รับราชการตำรวจแล้วครับขึ้นเป็นผู้หมวดแล้วครับ
หมวดไฟแดงครับ
ผู้หมวดป้ายแดงเลยนะฮะโยธินตันศรี
1-3
เปิดไลฟ์สดดูนะครับตะกร้อภูธรครับอยู่ทางบ้านครับช่วยแชร์กันด้วยครับจากพี่เคสองแควพิโลกครับ
เอาละเสิร์ฟลูกที่ไปเปิดนิ่งชงนิ่งแล้วกล้วยท่วมโลกท่วมครับ
หามาโอ้โห
โอ้โหนั่นนะฮะ
นี่มันถึงจะเป็นทีมชาติจริงๆว่ะ
TEP ได้แต้ม
เตะจังหวะวงกลมนั่นแหละครับ
เดี๋ยวครับไลฟ์กันยาวๆเลย 6 วัน
ตำแหน่งการ
6 คืน
เตะสูงมากฮะ
เวลาที่เป็นโค้ชนะครับครูเคยสอนไว้ว่าเลือกนักตะกร้อที่มีข้อเท้าเล็กๆนะครับมันจะโดดสูงแน่โดยหน้าขวาของผมเนี่ยไอ้
สมแล้วครับ
4-1
แสงไกลดาวเรืองเนี่ยไอ้กล้วยท่วมโลกเนี่ยข้อเท้ามันนิดเดียวนะครับสปริงเก่งนะครับ
ตัดหยอดลูกนี้ครับ เจ้าสีบีดไล่ชงให้เจ้าบังโก้ลูกนี้เอาแล้วครับยังเตะล็อกแต้ม
เวลาจะ
LA ได้
BTU
เลือก
แต้ม
ได้อยู่
นักกีฬานะครับเป็น
นะน้องกระท่วมได้
ตัวเตะนะครับใช้ มันเขาเรียก สรีระของเด็กนะครับข้อเท้าเล็กแต่ เส้นเอ็นมันจะใหญ่
2-4
แต่ตอนนี้ BTU ตามอยู่2-4เจ้าจ๋า BTU จัดจอดหน้าซ้ายโยธินเปิดไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วฮะเอาละครับ
LA ได้แต้ม
โอ้โหเป็นแต้มเนี่ยนะฮะ
เด็กมันสู้เด็กมันสู้
สมนะครับเพราะว่า สมกับที่เคยเก็บตัวทีมชาตินะฮะตำแหน่งหมายเลข4ครับของ BTU หรือว่ามองเทพทนนะฮะ
4-3
แต้มตัวนี้อยู่ที่4-3 TEP
โอ้โห
โอ้โหหน้าขวาลูกนี้เนี่ยนะครับเจ้าไข่
เสิร์ฟ
TEP ได้
เนี่ย
นุ้ย
แต้ม
ผมอยากให้เด็ก
เสิร์ฟแบบ
นักเรียนเด็กชุมแสงนะครับมาดูนะครับเวลาจัดให้ดูไม่ค่อยจะมาดูแล้วครับเหมือนน้ำชาล้นถ้วยครับเนี่ยระดับทีมชาติเขาเล่นกันอย่างนี้ครับ
ไม่มีใครจะเปิดนะฮะ
กินกันทีละนิดละนิดครับ ใจครับ
3-5
แต้มอยู่ที่ 3-5เอาแล้วครับโอ้โหจังหวะนี้ช่องซ้ายแต่ว่า
ใจใหญ่ก็ตับ
TEP ได้แต้ม
ลูกออกหลังเป็นแต้มของ TEP แดดจ้าเหลือเกิน
บทสองครับดู
6-3
ใส่เนื้อเจอวันนี้เป็นไง
เอาละจังหวะนี้ไข่นุ้ยครับเปิดไม่
LA ได้แต้ม
โยนไม่เข้าก็เตะไม่เข้าครับลึก
เข้า เนี่ยนะครับก็
ดีท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะครับ
แบ็กทีมชาติเลยนะฮะสำหรับกฤษณพงษ์นนทโคตร
เน็ตอาจจะช้าไปหน่อย
4-6
สูสี
แต้มอยู่ที่4-6 BTU ตามอยู่นะครับมาดูการเสิร์ฟของเจ้าจา BTU ช่องขวาเอาละครับ เปิดได้อยู่กล้วยท่วมโลก้
โอ
เตะคราวนี้
ยบล็อกดีว่ะ
LA ได้แต้ม
ติดบล็อกกระบังโก้นะฮะ
เตะเข้าตัวด้วยวันนี้มันเข้าดวงอาทิตย์ดวงเดียวกันครับ
คือ
ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะได้เห็นแสงตะวันหรือเปล่าครับ
ทีม BTU ฝั่งผู้บรรยายชุดสีฟ้านี่คือ
วันนี้มาชมการแข่งขันเซปักตะกร้อ
ต้องหนีตายสุดๆแล้วครับแมตช์นี้นะฮะ
ครั้งที่หนึ่ง
แพ้ไม่ได้ครับแพ้กลับบ้านอย่างเดียวเลยฮะ
งานประจำปีเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสงครับ
ต้องดิ้นหนีตายครับ
เตะหน้าศาลเจ้าเลยครับ
6-5
แต้มอยู่ที่6-5เบียดมาแล้วฮะ ช่องซ้ายจุดนี้สวยงาม
TEP ได้แต้ม
นำระดับทีมชาติมาให้ชมกับพวกเราแล้วครับ ครั้งหนึ่งนะครับ ได้รับการสนับสนุนจากเถานังเป็นอย่างดีนะครับคุณโกวิทไกรศรีคุณช่อทิพย์ไกรศรี
โค้ชแทนที่เขาจะบรรยายไม่รู้เขาบ่นอะไรเขา
คุณบอยอนันต์ขนมปังไทยชุมแสงคุณง้วนบ่อปลา
โอ้ส่งไปเรื่อย
เดอะปรางกาแฟ
เขา บ่นไปเรื่อยเลยอะ
สทเป้วรทองลูกชาย
แทนที่จะบรรยายในเกมให้นั่นหน่อยเหมือนกับบ่น
ร้อยตำรวจตรีจำเริญวรทองครับ ขอบคุณมากครับ
เด็กบ่นอะไรไปเรื่อย
และอีกหลายๆท่านนะครับก็ดีใจด้วยครับแมนยูแพ้ครับเมื่อคืนครับ
TEP ได้แต้ม
โอ้ตายแล้วทีมรักผมไม่แพ้ แมนผีอุตพีครับ
อ๋อบอกไม่พูดบอกไม่พูด
เอาเรามาดูตะกร้อต่อครับบอลจบไปแล้ว
8-5
แต้มตอนนี้ TEP นำอยู่ 8-5 ดูสิครับโอ้โหนะฮะ
ไข่นุ้ยโอ้โหลูกนี้ใครจะไปรับ
TEP ได้แต้ม
มันจังหวะแวบเดียวครับซ้ายสุดตรงนี้สวยงามครับ
เจออย่างนี้ใครจะไปรับ
ลูกเสิร์ฟของไข่นุ้ยกฤษณพงษ์นนทโคตร ปัจจุบันก็รับราชการตำรวจนะฮะ
แดดก็ยัง เปรี้ยงๆอยู่ไม่เป็นไรเล่นกัน 4 ทุ่มมาเลิกวันนี้
ก็น่าจะ ไม่รู้ว่า ร้อยตำรวจเอกหรือยังนะครับ
5-9
แต้ม5-9ครับ BTU ตามอยู่
โอ
เอาละครับเสิร์ฟเอสลูกนี้ขวาสุด
้ย
ดี
เนี่ยลูกนี้ลูก
สวยงาม
LA ได้แต้ม
ใบอ่อน นะครับสุดยอด ฉีกขวา
เสิร์ฟดีจริงๆตรงเนี้ย สุดจี
9-6
9-6ครับ
แต้มอยู่ที่9-6ครับ ไข่นุ้ยเสิร์ฟมาที่แบ็กเจ้าจายังเปิดได้อยู่ครับเจ้าซีบีดชงให้เจ้าบังโก้ติดบล็อกต้องเปิดกันอีกครั้งหนึ่งซีบีดชงย้อนกลับไปใหม่ลูก
สั้น
ยอด
นี้แตะหยอดเบาๆเอาละฮะโอ้โห
L ได้แต้ม
ชิงไหวชิงพริบครับ ถ้าเตะแรงนี่ติดแน่นอนฮะแตะหยอดเบาๆครับ
เก่งนะลูกนี้เก่งครับถือว่าเก่งเล่นกันแรลลี่หลายเม็ด นี่ครับเด็กรุ่นใหม่ต้องอย่างนี้ครับม.
ภาพชัดไหมครับถ้าไม่ชัด
ราชมงคล
ทักทายได้นะครับถ้าไม่ชัด เน็ตอาจจะช้า
เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับพี่น้องครับโชคดีเป็นของเราครับ
7-9
คนเยอะอาจจะสะดุดไปหน่อยนะครับ
ดูจังหวะการเสิร์ฟลูกนี้เจ้าจ๋า BTU ครับหน้าซ้ายโอ้โหโยธินครับเปิดไม่ดีแล้วฮะ
LA ได้แต้ม
จีดีขึ้นมา
จังหวะที่โยธินคือเดินนะครับจังหวะเดินนะโอ้โหเจ้าจ๋าเสิร์ฟยาวเลยครับ
โอเพ่นนะครับโอเพ่น 5,000 ทีมชาติแห่มาเลย ผมละงง
9-8
โอ้โหหน้าขวาตรงนี้ออก
เอาละวะ
LA ได้แต้ม
ไปหน่อยครับ
เอาละวะเอาละวะเอาละวะ นิ่งพอหรือไม่ สมันเกอเสมอกันที่สกอร์9-9
ช้า หมุนติ้วเลย แจ่มชัดครับผมครับ
9 เท่า
แต้มมาอยู่ที่9เท่าแล้วครับนี่แหละฮะ ผมถึงบอกว่า BTU เขาต้องสู้สุดๆครับถึงแม้ว่าจะเป็นรองนิดหน่อยแต่ว่าเขาต้องสู้ให้ได้ฮะ
ท่วมไหม เกือบ
ตีลอดขาไปได้ยังไงวะนะ
TEP ได้แต้ม
ตีดีว่ะ กล้วยท่วมโลก จากสโมสรทหารบกแสนไกลดาวเรือง
ครับน้องตีสวัสดีครับกำไรคนดูเงินรางวัล
เสื้อฟ้าแพ้ตกรอบนะครับ
5,000 ทีมชาติตัวลีกมากันเยอะเลย <laughs> ใช่
ทีมผู้การครับที่ 2
โอ้โห
19
แบบกำไรเลยครับกำไร
โอ้
จังหวะนี้เตะไม่ข้ามครับเจ้าบังโก้
ย ตีดีนะเธอตีดี
TP ได้แต้ม็
ก อย่าว่าแต่
แต่บล็อกดีกว่า ต่ำไปหน่อย
งานนี้ตะลึงฮะตะลึงหมดครับแม้กระทั่งนักกีฬาที่แถบนครสวรรค์พิโลกพิจิตรก็ไม่คิดว่า จะมีซุ่มมาระดับทีมชาติเลยนะฮะ
สูสีครับเซตที่2
นักกีฬาเองยังตกใจครับ ผมเองก็ตกใจครับโอ้ไม่คิดว่าจะมากันขนาดนี้ครับ
9-11
แต้มอยู่ที่9-11ครับ BTU ตามอยู่นะฮะ เจ้าจ๋า BTU ครับตัดยอดหน้าซ้ายโยธินเปิดชงให้กล้วยท่วมโลกดูดิครับเตะแบบนี้ก็ไม่ต้องบล็อกกันแล้วฮะ
TP ได้แต้ม
แสนไกลดาวเรืองครับ
หลอดบล็อกไปลูกนี้ได้แต้มเป็นของสีแดง
ก็เอาตามนั้นนะครับเพราะว่าพอดีน้องกล้วยนะครับน้องกล้วยนะฮะแสนไกลดาวเรืองนี่แหละครับเขาคอมเมนต์มาว่า อยากให้ ไลฟ์สดเป็นคู่ๆนะครับพอดีเขามาย้อนดูแล้วเขาหาไม่เจอนะฮะผมถ่ายที3คู่4คู่
12-9
ก็เอาเป็นว่าประมาณสักระยะ2คู่นะครับระยะ2คู่แล้วผมจะ
ตีดี
LA ได้แต้ม
ตัดไลฟ์สดนะครับแล้วก็เปิด
เปอร์เซ็นต์เสิร์ฟสีแดงจะดีกว่าไม่ค่อยเสีย
ใหม่ ฝากกด ไลค์กดแชร์กดติดตามก็ด้วยนะฮะ
นะครับที่จดสถิติไว้นะครับ
และอย่าลืมนะครับตอนนี้ ผมฝากติดตามในช่อง YouTube ให้ด้วยฮะตอนนี้ช่อง YouTube คนติดตามน้อยมากครับ
ลูกเสิร์ฟสำคัญ นะครับ พยายามไม่เข้าก็ต้องปั่นให้ข้ามต้องแก้สถานการณ์ช่วง วินาทีนั้น
เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับ
10-12
10-12แล้วพี่น้อง
เกมครับแต้มตอนนี้10-12 BTU ครับจะทันหรือไม่ทันฮะ อยู่ที่ลูกเสิร์ฟทำงานไหมโอ้โหจังหวะนี้เสิร์ฟไม่ข้าม
TP ได้แต้ม
เป็นแต้มของ TEP
13-10
แต้มอยู่ที่13-10สายลูกนี้ยังเปิดได้ครับเจ้าซีบิดชงให้บังโก้เตะลูกนี้ เอาละครับล็อกแต้มให้ BTU ได้
LA ได้แต้ม 11-13
แต้มอยู่ที่11-13มาดูฮะเจ้ากาฟิวเปลี่ยนลงมาแล้วจะเสิร์ฟทำแต้มได้หรือไม่ครับโอ้โห
โอ้โห เตะเข้าข้างตัวเองว่ะ
TP ได้แต้ม
เสิร์ฟไม่ข้ามขึ้นแท่นเป็นที่เรียบร้อยครับ TEP
ลูกเดียวเกมครับ
อีกแต้มเดียวเกม 14-11
14-11ตัดยอดเอาละครับเจ้าซีบิดชงให้เจ้าบังโก้ เตะทัดบล็อกออกไป
บล็อก
LA
เอาละ
เสีย
ได้แต้ม
ฮะยังล็อกแต้มได้อยู่
ผู้ต่อไปเตรียมตัวด้วยนะครับน้องสมบูรณ์ บี เชียร์น้ำดื่มเอ รอบแรกยังไม่จบเลยครับ เพิ่งจะไม่ถึง5 โมงแล้วครับ เพิ่ง4 โมงกว่าๆหน่อย
12-14
12-14ครับจะทันไหมฮะ ทันหรือไม่ทันครับ BTU ตัดยอดหน้าซ้ายโยธินไล่ชงห่างนิดหนึ่งแต่ว่ายังเกี่ยวอยู่ครับเอาละครับ
เหนียว
BTU
โอ้โห
โอ้โหเอาละฮะ
LA ได้แต้ม
ไม่ยอมง่ายๆครับ
ไอ้ลูกนี้มึงเอ้ยถ้าเกิดบล็อกดีก็จะยกนิ้วโป้งให้เลยโยธินบั้งไฟ
เอาละฮะ ไม่ยอมง่ายๆครับ สวัสดีครับจันนิดครับ ช่างพาณิชย์แข่งคู่ไหน
นี่มาจากร้อยเอ็ดแองเจลิสเลยบั้งไฟ
ช่างพาณิช ย์น่าจะยังไม่มา
จะได้ดิวหรือเปล่าลูกนี้
เอ๊ะมีหรือไม่มีไม่มีนะ
แล้วก็เก่งอีสานขอนแก่นนี่เก่ง
14-13
14-13เอาแล้วครับ โอ้โห
โอ้โ
ดี
แล้วก็ปิดเซตเป็นที่เรียบร้อยปิดแมตช์เป็นที่เรียบร้อยครับ
ห game over game over.
15-13 เกม
มาไลฟ์ให้ดูใหม่ครับ
ครับสรุปผลการแข่งขันครับ TP ชนะ 2-0เซตนักกีฬาครับพักมือครับ
ทีม TP ก็เอาชนะทีม BTU ไปด้วยสกอร์ 2-0 เซต